ก็ตอนนี้อยู่ที่ตึกพรานนกซอย5นะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะมีคนมาชมตึกนะฮะ เป็นตึก2คูหาครับผม ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่4ล้านบาทเท่านั้น ตอนนี้ทำเป็นห้องเช่า6ห้องนะครับ2คูหา3ชั้น6ห้อง มีดาดฟ้าต่างหาก ตรงนี้จอดรถได้นะครับ ทำหลังคาไว้ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย นี่คือบรรยากาศที่เป็นคลองนะครับ ตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าจะไม่ได้ทำเป็นคลองแล้วแหละ เดินได้มอเตอร์ไซค์วิ่งได้ เอาแผ่นเหล็กมาวางไว้นะฮะ อีกหน่อยคงจะทำอะไรสักอย่างนะ อาคารของเราก็อยู่ริมคลองนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ก็ ไม่มีมลภาวะทางกลิ่นหรืออะไรมารบกวนนะครับ เพราะว่าคลองนี้เป็นคลองสะอาดมากเลยตอนนี้ มีการปรับปรุงเยอะแยะมากมายเลย นี่นะครับห้องเช่าที่ว่านี่ก็จะมีด้านล่างนี่2ห้อง แล้วก็ข้างบนอีก ชั้นละ2ห้อง ทั้งหมด3ชั้นก็รวมแล้วเป็น6ห้อง บรรยากาศภายในอาคารนะครับ ตอนนี้ห้องเช่าเต็มแล้วก็เปิดดูห้องยากหน่อย เดี๋ยวเดินไปดูบนดาดฟ้าดีกว่า ดาดฟ้านี้ขึ้นได้นะจ๊ะ จะแบ่งเป็นสองฝั่งนะ ซ้ายกับขวา
แล้วคุณก็สังเกตดูแมวกับหมาขา แมวกับหมาขาแบบนี้นะแบบนี้นะ รับรองได้ เออเราเห็นเยอะๆแล้ว
มีแท้งน้ำอยู่ข้างบน แนวสองฝั่งซ้ายกับขวานี่ของเรา